หลายๆ คนคงจะสงสัยว่าเด็กก็สามารถป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้จริงหรือ ในความเป็นจริงแล้ว เด็กๆก็สามารถเป็นโรคซึมเศร้าไม่ต่างจากผู้ใหญ่นะคะ โรคซึมเศร้าจัดเป็นโรคทางจิตเวชอย่างหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากอารมณ์ซึมเศร้าซึ่งพบได้ในคนปกติทั่วไป ที่เวลาเผชิญกับเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสีย หรือพลัดพรากแยกจาก หรือเผชิญกับเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเสียใจ ซึ่งอาการซึมเศร้าเหล่านั้นมักจะค่อยๆจางหายไปไม่เป็นอยู่ในระยะเวลานาน ซึ่งแตกต่างจากคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งจะมีอาการรุนแรง และเป็นต่อเนื่องในระยะเวลานานสำหรับในเด็กที่เป็นโรคซึมเศร้า จะไม่มีอาการซึมเศร้าเป็นเวลานานๆ เหมือนในผู้ใหญ่นะคะ แต่ในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการแสดงออกไปในลักษณะที่เด็กจะหงุดหงิดง่ายมากขึ้น ไม่ร่าเริง แยกตัว ไม่เล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆ ที่ชอบเหมือนเดิม ในบางคนก็จะมีความวิตกกังวลมากขึ้น จะติดคุณพ่อคุณแม่มากขึ้น และอาจจะมีอาการแสดงออกทางร่างกายอื่นๆ เช่น ปวดหัว ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน ซึ่งไม่สามารถตรวจพบหรือความผิดปกติอื่นๆ ทางร่างกายที่สามารถอธิบายอาการดังกล่าวได้ ในรายที่มีอาการรุนแรง เด็กอาจจะมีความคิดอยากตาย ทำร้ายตัวเอง หรือฆ่าตัวตายร่วมด้วยได้ ในเด็กที่มีอาการซึมเศร้า อาการซึมเศร้านี้จะส่งผลกระทบต่อการเรียนและการทำกิจวัตรประจำวันของเด็ก ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองควรให้การดูแลเอาใจใส่ลูกอย่างใกล้ชิด หากสงสัยว่าลูกมีอาการซึมเศร้า ควรเข้าไปพูดคุยกับเด็ก ให้เด็กได้มีโอกาสระบายความรู้สึกความทุกข์ของเขา ปลอบประโลมให้กำลังใจก่อนในเบื้องต้น และควรนำเด็กมาปรึกษากับจิตแพทย์เด็กเพื่อให้การดูแลรักษาต่อไปค่ะ